ยงตบมือประสานเสียงให้กับนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนางเอกสาวเสียงกังวานน้ำหวานสุปรียาครับผมปีนี้เป็นปีแรกที่เขาสังกัดลำเพลินนะครับผมอ่ะเอ่ยนะครับผมแนะนำเนื้อแนะนำตัวนะครับผมกับพี่กับน้อง
คุณหลายๆ สวัสดีค่ะน้องนวาสุปรียา เด็กสาวจากอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ลูกหลานแม่ยาโมขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้านหน้าเวทีสุภูสุคนน้ำกันละกันค่ะ ปีนี้นะคะก็ได้รับโอกาสดีๆจากบอโจซอนนุชและก็เฮียหน่อยค่ะ ที่ได้ให้น้องนวาสุปรียา มาสังกัดอยู่กับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นปีแรกฤดูกาลแรกของการลำเพลินสิเป็นไปเป็นมาจังใดฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ซอยเป็นแห้งเชียร์แห้งใจ ซอยอุ้มสู้พักดันอีหลาและกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์อีจักวงอีจักคณะหนึ่งน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ
รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับผมสำหรับนางเอกสาวเสียงกังวานน้ำหวานสุปรียานะครับผมฝากแข้งฮักแข้งใจจากพี่จากน้องชาวร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิสุขุสุคนนะครับอ่ะพี่น้องบัดนี้นะครับผมที่เห็นถือกระคุเหลืองๆมานี่บ่เป็นหยังได้ครับ บัดนี้สิพาน้องๆศิลปินนิวเจนนะครับผมของสาวหน่อยและเพื่อนโชว์สิภาพบักลาพระเอกหน่อย ลงไปแพ้ปัจจุปัจจัยกับพี่กับน้องเมื่อนี้จะภาพจ้างหมอลองหมอลำบันเสียบของสนองงานในเมื่อนี้นะครับผมแบบฟรีๆนะครับบัดนี้กสีพี่น้องเฮ็ดบุญให้ทางวัดนะครับผมทำบุญให้ทางวัดเงินทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับทางวัดนะครับผมบัดนี้อ่ะบักลานะครับผมลงไปบัดนี้ป้าเฮ้า ลงไปหาพี่หาน้อง ขออนุญาตอีพ่ออีแม่ที่กำลังนอนเด้อขออนุญาต ย่างขวมย่างกายนะครับผมพุทธหาบาท10 บาทเทศบุญครับพี่น้อง
ตามกำลังศรัทธานะคะ
แมนครับ เอาในช่วงนี้ครับผมเฮ็ดบุญไปนำฟังล่ำไปพร้อมส่งต่อที่นางเอกสาวเสียงกังวานน้ำหวานสุปรียาครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายสุดหล่อของเราด้วยนะคะ หนาวบ่น้อแม่หนาวบ่ ห่มผ้าหนาๆเด้อมื้อนี้ฟังลำน้ำกันจนสอดแจ้งนะคะ ละเพลินมีแฟน แล้วสันบอ คนรูปหล่อนิสัยดี ฝันเห็นเพิ่นมาหลายปี คือทอดฟรี แล้วตี นอ ละเคยมาต่อมาตองเป็นทำนองเกี่ยวพา ตัวให้น้องฝันหวานได้บ่นานก็เศร้ามีคนเว้า ดอกสาแซวโอ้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 ย ว่า มีแฟนแล้วแต่หากแซวมา ตัวสาว ระวังไว้แน่ซุ้มหาวพวกงูเขา โทษเตือน นอ ขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะคะ ให้รางวัลมาแล้วก่อนน้ำกันเด้อ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ใจ แอบจอบแอบมองอ้ายมาตั้งนานย้ายมาทำงานเที่ยวผ่านบ้านน้องประจำขับรถคันใหม่หุ่นกับไฟนิสัยก็งามแวะมาเว้านำสองสามคำน้องจำที่ใจ ผู้ชายยังช่างมีเสน่ห์ใจน้องเริ่มเซไปยืนข้างเบาอย่างบ่อายอายก็สงคือเหตุน้องๆเหมือนคนมีใจแล้วซื้อของฝากมาให้จนใครก็ แอบอิจฉา เลยเสียหน้าผัดมีคนมาบอกว่าอายมีคู่เลยเสียหน้าผัดมีคนมาบอกว่าอายมีคู่คนบันไหนดีใส่เจ้าสู่ระวังไว้แน่เด้อตกสะเพอเพราะอยากเสือคำทางแต่ละครั้งพยานคนเห็นก็มาจนมีเขา เกือบมาแฟนเขาโทเราเกือบมาแฟนเขาตอนที่รู้ข่าวตกใจว่าหน้าตาซีเสียวกระจากละน้องเห็นแต่อายไปไหมคนเดียวนึกว่ายังโสดเพียวเพียวจึงยอมให้เพียวใจ เรา ถอนคำเบาให้เศร้าเที่ยวมาสายแฟนเพิ่นถอนคำเบาให้เศร้าเที่ยวมาสายแฟนเพิ่นยามเขาเมินก็ลอยมาเศร้าละเมื่อเบาอยู่บ่ว่า เพิ่นมีแฟนแล้วสันบ่ เพิ่นมีแฟนแล้วสันบ่เที่ยวถามคำเก่าในใจคือคนบ่พอ เที่ยวถามคำเก่าคือคนบ่พออกหักดังก็รักเขาก็พังนอ แฟนเขาตัวเฮาต่อแฟนเขาตัวเฮาต่อเสียดายแน่นอนพ่อเพิ่นสาไปตอนเห็นใจขึ้นบ่ไหลบ่แล้วเป็นแถวลบบ่หายทั้งเสียดายทั้งอายคนแซวทำแล้วจะรู้ว่าแฟนมี คือทอดฟรีฟรี บ่มี ลุ้น ขอบคุณพี่หมอเฟรมด้วยนะคะ ขอบคุณนะเตง ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้น้ำกันละกันค่ะ หลังสงกรานต์อายก็ลืมสัญญา หลังเมษาหัวใจเราเริ่มป่วย ตาลอนจริงเพราะหนูสิ่งตาสวยเฮ็ดนางเจ็บปวดหมุนเอเล่คือห้องฮักมาพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ล้มครุกรานย้อนผู้ชายใจดำ เห็นเขารวยเลยไปจอยต้องจำย้อนน้องมันต่ำอายเหมือนเอินจอดเราเมาบักตาลต้นเดิมจำไว้อยู่หน้าแม่ใบแถวป่าข้างคลองเขาต้อยแม่แขกเมียมาแบกอยู่หัวนอนผิวเอาเป็นตอนละเป็นโตบ่ลืมน้องเล่นบักมาลังโปกน้ำกันยามกลางวันไล่หดหน้าเอวบางเล่นมอนสอนอาก็เพียงยกทางหากรู้ไปสั่งกันช่วยน้อง ตักน้ำ เจ้าเจ้าเจ้า ยาคู่ตีของเพลงตามยาคู่ตีของเพลงตามคนงามยืนเมาอยู่โฮมอารมณ์ของอายบักคอยใจลอยยืนเซ่ออยู่นานใจลอยยืนเซ่ออยู่นานหลังสงกรานต์หักพังเอเล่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 มาสั่งเดเมื่อพี่ชายหักสิ่งและของหักความจนแพ้รถยนต์แอร์เย็นเส้นแต่เฮาทิมละคือเฮ็ดพวกเนาหาพังตอนเจ้าก็ได้สู้หลายแล หลังสงกรานต์พี่ไปอ่านกินข้าวหลังวันเงามันช้ำใจน่าดูพี่จีบเขาอยู่ใต้ต้นกามปูน้ำตาไหลพลูรักมาพังหลังสงกรานต์ ขอเสียงหน้าห้านมักมวนนะคะ มอบพิเศษกับผู้สาวผู้บ่าวคนโสดคนรอคนสวยหน้าห้านสู่ผู้สู่คนเด้อ แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาว180พอ หุ่นบางร่างเพียวรองช่องใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าพรรษาน้ำกองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขาเป็นคนเข้ามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นา เห็นพ่อแม่เขาก็ออกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทมเตรียมโต๊ะความเร็ว จอสีมาขอตั้งหลายเทือความเร็วจอสีมาขอตั้งหลายเทือสุขพ่อแม่พวกเสือก็ว่างเนื้อเสือใจจนมาได้มาเที่ยวงานใหม่เพราะบางตัวหวานใจต้อยเขาลวยเลเขาส่งเลขในหัวเต็นแต่หัวคำเขาส่งเลขในหัวเต็นแต่หัวคำถูกเขาทำต้นปีเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าได้เวลาลวงตีสามจนถึงงานสิเมื่อนอนก็บ่จอดมาแอนมาเอานั่งตบยงอันเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรงหรือรถเก็บเขามีทางออกจอดข้างนอกสลับกลับไม่ไหว ฉันที่แปลกและไม่รู้แตกตามเขาไป ถามที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนหลงห้องสาวน้ำพองคนซาจนหลงห้องสาวน้ำพองคนซาน้ำตาไหลอาบหน้าห้องตาผู้บ่าวรวยไผสิช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานลวงงานเลยไป อายไทยที่สูงกันนามาหงมันแฟนผู้โคเขาโสดทิมซ้ำแล้วเห็นหงแล้วน้ำพองอยู่ทางใดเอามนพินงานใหม่ กลำใจ นอกคืนบาเน สวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆรางวัลน้ำใจน้องกันละกันค่ะพบพ่อกับช่วงต่อไปค่ะพี่น้อง
จังหวัดหนึ่ง